君に恋をしました。
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Animovie Premium ค่ะ วันนี้เรามานำเสนอข่าวอนิเมะซีซั่นสองกันกับ Tokyo Revengers สาวกโตมัน comeback ด่วนจ้ะ comeback เลยนะจ๊ะ จะฉายในปี สองพันยี่สิบสาม หรือ สองห้าหกหก เดือนมกราคม อีกไม่กี่เดือนที่จะถึงนี้เอง อีกเดือนกว่าๆเองทุกคน วันนี้ที่เราอัดคลิปอยู่เป็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ดีใจมากจริงๆที่ Tokyo Revengers เนี่ย เมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาประกาศว่าเขาจะทำซีซั่นสองใช่ไหม แล้วเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ดูเร็วกว่าที่คิดด้วยก็คือดูมกราคมปีหน้านั่นเอง ปัจจุบันยังไม่ได้ระบุวันฉายนะว่าจะฉายวันไหน แต่คิดว่าน่าจะฉายประมาณกลางเดือน เพราะว่าตารางเดือนมกราคมการฉายอนิเมะในตารางวิกิอนิเมะแน่นมากคนสตูดิโอก็ยังไม่ confirm ว่าจะฉายวันไหน แต่ confirm แน่ๆว่าฉายเดือนมกราก็รอต่อไป ขอเกริ่นย้อนหลังสักนิดนึง Tokyo Revengers เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก เป็นมังงะจากปลายปากกาอาจารย์เคนวาคุอิเป็นแนวอนิเมะนักเลงญี่ปุ่นทุกคนค่อนข้าง high fashion พอสมควร เรื่องนี้ในซีซั่นหนึ่งที่ผ่านมาทุกคนสามารถไปหาดูได้ผ่านทาง YouTube Bilibili หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ คือมีเกือบทุกแอปแล้วเพราะเรื่องนี้ฮอตฮิตมากจริงๆทั้งญี่ปุ่นและก็โคตรบูมในไทย อารมณ์แบบว่าสุดๆอะโคตรมันอะอะไรแบบเนี้ยทุกคนตัวเรื่องในซีซั่นหนึ่งเนี่ยทั้งหมดมี ยี่สิบสี่ ตอนมีทั้งเป็นซับไทยแล้วก็เป็นพากย์ไทยนะทุกคนใครสะดวกไหนก็ไปดูได้เลย โดยในภาคที่หนึ่งเนี่ยแก่นเรื่องของ Tokyo Revengers ในเรื่องย่อเนี่ยมันมีอยู่ว่าในปี สองพันสิบเจ็ด ทาเคมิจิฮานางากิชายหนุ่มผู้ใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายจนเขาเนี่ยได้ข่าวว่าฮินาตะอดีตแฟนสาวสมัยมัธยมต้นของเขาเนี่ยถูกฆ่าตายโดยแก๊งโตเกียวมันจิไคแก๊งที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโตเกียวที่มีไมกี้และดาเคนเป็นหัวหน้าทาเคมิจิจึงเริ่มคิดทบทวนถึงข้อผิดพลาดต่างๆในอดีตต่อมาเขาได้ประสบอุบัติเหตุถูกรถไฟชนจนเสียชีวิตแต่นั่นทำให้เขาย้อนเวลามาเมื่อ สิบสอง ปีก่อนในปี สองพันห้า สมัยที่เขาเรียนชั้นมัธยมต้นได้มีชื่อเสียงด้านการชกต่อยรวมถึงเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดในชีวิตของเขาทำให้ทาเคมิจิเนี่ยตั้งใจว่าจะใช้ความสามารถเพื่อเปลี่ยนอนาคตและแก้แค้นให้กับความไม่ได้เรื่องของตนเองในอดีตเพื่อช่วยคนรักอย่างฮินาตะให้ได้นี่คือแก่นเรื่องของ Tokyo Revengers และเป็นจุดขายที่ทำให้มังงะได้รับความนิยมอย่างมากยอดขายจาก สาม ล้านเล่มก่อนเปิดตัวเป็นอนิเมะเนี่ยปัจจุบันยอดขายทะยานสู่ หกสิบห้า ล้านเล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนสุดยอดไปเลยแบบอาจารย์เคนวาคุอิก็คือต้องยิ้มแก้มปริทั้งหมดเนี่ยในมังงะของที่ญี่ปุ่นมีทั้งหมด สามสิบ เล่มนะทุกคนเล่ม สามสิบ เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยคิดว่าเล่มจบน่าจะเป็นเล่มที่ สามสิบเอ็ด เพราะปัจจุบันเป็นการ์ตูนรายสัปดาห์ใช่ไหมเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า เนี่ย Tokyo Revengers จากการวาดมาอย่างยาวนานครบรอบ ห้า ปีเนี่ยจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าออกตอนจบ happy บริบูรณ์เรียบร้อยแล้วปัจจุบันมังงะในไทยเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยถึงเล่มที่ ยี่สิบเก้า ตอนนี้กำลัง pre-order เดือนพฤศจิกายนอยู่คิดว่าเล่มที่ สามสิบ น่าจะมาประมาณเดือนกุมภาพันธ์ให้เราได้อ่านกันดีใจมากๆที่เขาทำเป็นซีซั่นสองอะทุกคนคือด้วยแบบความแฟชั่นในตัวมังงะความสนุกในตัวอนิเมะมันผสมกันอย่างลงตัวมากจริงๆโดยภาคสองเนี่ยที่จะฉายในเดือนกุมภาพันธ์น่ะมันเป็นเกี่ยวกับอะไร Tokyo Revengers ซีซั่นสองเนี่ยมันจะเป็นภาคคริสต์มาส Showdown Arc ตรงกับเนื้อหาตั้งแต่มังงะเล่มที่เก้าเป็นต้นไปโดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องบอกเล่าเกี่ยวกับทาเคมิจิและแก๊งโตมันโตเกียวมันจิไคเนี่ยหลังจากได้รับชัยชนะจากศึกฮาโลวีนเลือดแล้วเนี่ยพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูสุดแกร่งอย่างกลุ่มใหม่เช่นแบล็กดราก้อนซึ่งมันเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์ในอนาคตยังไงทาเคมิจิจึงต้องไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้มันบอกว่าคริสต์มาสใช่ไหมทุกคนมันธีมคริสต์มาสจริงๆนะทุกคนในเรื่องนี้มันจะมีความเข้มข้นมากในซีซั่นสองไม่ว่าจะเป็นความ dark side ของตัวไมกี้เป็นความแบบมีปัญหา ของคนบางกลุ่ม มีความมีตัวละครใหม่เกิดขึ้นมาเยอะมากจริงๆทุกคน ใครปากแซบเตรียมด่าตัวละครใหม่ได้เลยคือแบบมันส่อถึงอะไรบางอย่าง คือในญี่ปุ่นสมัยนั้นนะบางทีมันจะมีความ toxic relationship ในครอบครัว มีการใช้ความรุนแรงในครอบครัวจากที่เราไปอ่านมาแล้วรู้สึกแบบอีนี่น่าด่าว่ะอะไรแบบเนี้ยใครปากแซบเตรียมเลยบอกตรงแต่เนื้อหาเข้มข้นมากจริงๆ เราจะได้เห็นความกล้าอีกระดับหนึ่งของทาเคมิจิว่าจะเกิดอะไรขึ้น และเตรียมซับน้ำตาได้เลย จะมีความสูญเสียเกิดขึ้นกับไมกี้คุงอ่าเป็นเรื่องอะไรเราก็ไม่อยากจะ spoil เนอะแต่เราขอขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเตรียมใจดูนะทุกคนเพราะเรื่องเนี้ยในภาคสองเนี่ยมันดราม่ามากจริงๆ แต่อยากให้ดูนะทุกคนเพราะสุดท้ายมังงะทุกอย่างจบ happy ก็ไม่ต้องห่วงว่าแบบมันจะมีซีซั่นสามไหมส่วนตัวคิดว่าถ้าซีซั่นสองกระแสดีความสนุกเหมือนซีซั่นหนึ่งยังไงก็มีซีซั่นสามเพราะว่าเนื้อเรื่องมันอะถึง สามสิบ เล่มแล้วอะเขาหยิบมาใช้ซีซั่นสามก็ยังไม่หมดทุกคนสามารถสร้างได้อีกเรื่อยๆ แต่ในตัวละครเนี่ยมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงและความเติบโตที่แตกต่างกัน เราจะเห็นมุมมองที่ต่างจากภาคหนึ่งพอสมควรน่าติดตามมากจริงๆ คิดว่าซีซั่นสองน่าจะมีประมาณ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ตอนเหมือนเดิมเพราะเป็นอนิเมะฟอร์มใหญ่และกระแสตอบรับดีมีคนรอคอยภาพสวยมากทุกคนในโปสเตอร์น่าจะมีงานเผาค่อนข้างน้อยกว่าซีซั่นที่แล้วเพราะว่าซีซั่นที่แล้วโดนกระแสค่อนข้างเยอะที่มีตอนหนึ่งแม่งเผาจริงๆเผาแบบงานหยาบมากไม่รู้ใครเป็นใครดูไม่ออกจากที่กระแสมันดีมาตลอดมันก็โดนตีกลับภาคนี้น่าจะไม่มีงานเผาไม่รู้ว่าหลังจากเล่มที่เก้าไปเนี่ยเขาจะทำถึงเล่มที่เท่าไหร่แต่ถ้าทำถึงภาคที่เจอเซนจูได้มันจะดีมากๆอาจจะไม่ถึงอาจจะมีแค่เกินปลายไว้เปิดเป็นซีซั่นสามหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจต้องรอกระแสตอบรับทีนึงแต่เรื่องนี้มันจะต้องเปิดตัวละครเยอะมากจริงๆคนเพราะตั้งแต่เล่มเก้าเป็นต้นไปเนี่ยมังงะของ Tokyo Revengers แม่งโคตรเข้มข้นอะถ้าเราพลาดตอนหนึ่งเราอาจจะดูตอนต่อไปไม่รู้เรื่องอีกเลยเพราะรายละเอียดมันค่อนข้างเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีความซับซ้อนของตัวละครค่อนข้างสูงมากๆและถ้าใครดูไม่ทันอาจจะงงตอนที่แบบเออทาเคมิจิย้อนเวลาอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่คิดว่าซีซั่นสองตอนเนี้ยตอนจบต้องช่วยฮินะได้ชัวร์ต้องจบที่ช่วยฮินะได้แน่ๆใครที่รออยู่ก็รออีกนิดนึงนะว่าเขาจะมากลางเดือนหรือว่าเขาจะมาต้นเดือนแล้วเราก็จะมารอดูพร้อมกันน่าจะฉายผ่านทาง Bilibili แอปพลิเคชันเหมือนเดิมแต่สองก็น่าจะมีปล่อยฟรีใน YouTube เหมือนเดิมเพราะว่าเราเห็นที่เขาปล่อยฟรีอย่างถูกลิขสิทธิ์อะกระแสโตมันเนี่ยยอดวิวดีมากเพราะฉะนั้นทุกคนอะไม่ต้องไปดูเถื่อนนะมันมีดูถูกลิขสิทธิ์แบบฟรีๆให้เราดูอยู่แล้วก็อุดหนุนถูกลิขสิทธิ์กันนะทุกคนสำหรับนี้ก็ข่าวสารก็จบลงแล้วเรามาหวีดไมกี้ทาเคมิจิจิฟูยุไดเคนไปด้วยกันนะทุกคนแต่ตัวละครใหม่อะบอกตรงๆว่าโคตรกวนตีนมากจริงๆเตรียมปากไว้เลยจ้าสำหรับข่าวสารวันนี้ก็จบลงแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ Twitter Official อะไรต่างๆเกี่ยวกับโตเกียวมาจิไคเอาไว้ให้ทุกคนไป follow กันถ้ามีวันฉายยังไงเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์อีกทีสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบาย